สวัสดีจ้าแม่แม่จ๋าคลิปนี้นางเพลินจะมาพาแม่แม่ขดลวดนะคะว่ามีแม่แม่ เอฟ ซี หลายคนนะคะ หลายคนเลย ถามนางเพลินมาว่าเอาอีหยังขดลวดให้มันพอดีปากตะกร้านะคะ อันนี้คือตะกร้าใส่เงินนะคะ เป็นตะกร้าใส่เงินรุ่นกลางนะคะ เอาอีหยังขดลวดถึงให้มันพอดีปากตะกร้าแบบนี้นะคะ แม่แม่คะนางเพลินจะมาพาแม่แม่ขดลวดจ้า อุปกรณ์ค่ะ นี่ อันบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อ อันนี้คืออุปกรณ์ใกล้มือเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่าอันนี้ก็จะม่อมแม่มแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ จะเป็นท่อนะคะท่อเพิ่นเอิ้นท่ออิหยังล่ะ พี วี ซี เนาะขนาดที่แบบว่าพอดีกะว่าพอดีน่าจะได้นะคะนางเพลินจะพาแม่ๆมาขดลวดค่ะ อันนี้คือลวดที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราจะขดลวดค่ะพี่น้อง วิธีขดลวดนะคะ ให้เอาส้นลวดของเรากดนะคะ กด กดหักไว้นะคะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนไปตามวงกลมของท่อนะคะ พี่น้องคะ จับแน่นๆนะคะ มือซ้ายนี่ต้องจับให้แน่น แล้วก็หักหมุนไปเลยนะคะ หักหมุนไปเลยนะคะ แล้วจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ส่วนนี้ยังสิบ่ทันงอนะคะ เพราะว่าลวดเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะว่าที่ว่าแข็งแหน่จักหน่อยนะคะเราก็หักมุมบ่ได้ อันนี้ก็จะยังตรงๆอยู่ยังบ่ทันโค้งนะคะ แต่นางเพลินจะมีคีมปากเป็ดนะคะ จับนะคะ แล้วก็หักลง หักให้มันโค้ง ให้โค้งลงนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มุมนี้จับหักโค้งลงค่ะ นี่ แค่นี้ก็ได้ลวดกลมๆใส่ปากตะกร้าของเราแล้วจ้า แบ่งปันเทคนิคค่ะพี่น้องคะ แบ่งปันเทคนิค แบ่งปันประสบการณ์ให้กับแม่ๆของเราเอาไปลองใช้เบิ่งเด้อค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ค่ะ ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นางเพลินแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า